แต่ว่าลูกในท้องไม่ยอมกลับหัว จึงไม่สามารถคลอดได้ตามธรรมชาติอย่างปลอดภัย แม่นาคพระโขนง วัดมหาบุตร แม่นาคพระโขนงหรือนางนาคพระโขนง ตำนานความรักอมตะที่ความตายไม่อาจพรากจาก เรื่องผีสุดคลาสสิกครับที่เชื่อว่าไม่มีใครคนไทยคนไหนไม่รู้จัก เพราะไม่ว่าจะเป็นการนำตำนานเรื่องนี้มาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ ละครเวที ละครไทย และอื่นๆอีกมากมายหลายเวอร์ชั่น โดยภาพจำของแม่นาคจะเป็นผีผู้หญิงตายทั้งกลม ผมยาว ห่มผ้าสบาย นุ่งโจงกระเบน ยืนอุ้มลูกอยู่ที่ท่าน้ำ ตำนานเรื่องราวของแม่นาคพระโขนงเชื่อกันว่า เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ 3 โดยสามีชื่อนายมาก และภรรยาชื่อนางนาค ทั้งสองปลูกเรือนอาศัยอยู่ด้วยกันย่านพระโขนง โดยที่นางนาคตั้งครรภ์อ่อนๆ ต่อมาไม่นานมีหมายเรียกให้นายมากไปเป็นทหารประจำการที่บางกอก นางนาคจึงต้องอยู่ตามลำพังจนครบกำหนดคลอด แต่ว่าลูกในท้องไม่ยอมกลับหัว จึงไม่สามารถคลอดได้ตามธรรมชาติอย่างปลอดภัย ทำให้นางนาคสิ้นใจไปพร้อมกับความเจ็บปวดทรมานและลูกในท้อง เป็นผีตายทั้งกลมที่ชาวบ้านหวาดกลัวในความเฮี้ยน ศพของนางนาคจึงได้ถูกนำไปฝังไว้ยังป่าช้าวัดมหาบุตร